ตอนนี้มันมีได้เปิดนะครับเป็น Recode Access ก็คือให้เราได้เข้าร่วมไป test ระบบ Recode กันแล้วนะครับน้องๆบอกก่อนน้องๆพี่อยากจะบอกว่าอันนี้ลืมไปซะเพราะอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ระบบ Recode จะมาแล้วไอ้ระบบนี้เราจะเลิกคุยกันเราคิดซะว่าลืมของเก่าไปใครที่ไม่เคยฝึกเล่น Creatures of Sonaria ไม่เป็นไรมาฝึกเล่นพร้อมพี่เดฟเหมือนกันเพราะพี่เดฟก็เล่นไม่เป็นกัน <laughs> อ่ะทุกคนเครื่อง ไอการที่เราจะได้โค้ดนะครับผมในการเข้าไปเซิร์ฟทดลองแต่ว่า มีข้อแม้อย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องเสียเป็นค่า Recode Beta Access นะครับผมราคามูลค่า250 Robux อ่ะนี่คือ250 Robux ค่าเข้าอ้าวแล้วมันได้อะไรบ้างพี่มันก็จะได้ไอตัวเจ้า Mijusuima ไอตัวที่อยู่ข้างหลังพี่เลย1ตัวนะครับผมไปเลย1ตัวซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวเขาเรียกรางวัล beta test ให้กับคนที่เข้าไปคล้ายๆกับเจ้าน้องเคอร์ที่มีราคาแสนแพงก่อนหน้านี้พี่ดู stat น้องแล้วแบบโหแม่งอลังการงานสร้างมากคุณดูครับผมมีสถานะดูอะไรไปดิมีล่องหนได้มีแบบว่าเพิ่มความเร็วแล้วดูพี่ว่าแม่งเจ๋งกว่าน้องเคอในความคิดพี่เดฟนะถ้าไม่เก็บตอนนี้นะฮะไม่รู้จะเก็บตอนไหนพี่เดฟก็เลยไปกว้านมาเก็บไว้ก่อนแล้วครับผมตอนนี้อ่ะขอกดซื้อก่อนนะครับผมทุกคนพี่เดฟจะกดซื้อให้ตัวเองก่อนคือมันสามารถซื้อส่งให้เพื่อนก็ได้หรือจะซื้อให้ตัวเองก็ได้นะครับผมโอเคเรียบร้อยครับพี่เดฟซื้อให้แล้วครับผมตอนนี้พี่เดฟซื้อมาแล้วอ่ะพร้อมไปเจอกับโซนาเรียเวอร์ชั่นแบบ Recode กันหรือยังจริงๆก่อนหน้านี้เรารีวิวไปแล้วเนาะไปให้ดูเราไปลองดูในรีเซิร์ฟกันดีกว่ามาไหนดูซิว้าวอันนี้หน้าตานี้ไม่ว้าวเท่าไหร่เพราะเราเห็นกันมาก่อนหน้านี้แล้วอันนี้คือหน้าตา login reward ใหม่จะเป็นอย่างนี้เลยดูง่ายเข้าใจง่ายขึ้นคิดง่ายๆก็คือโซนาเรียรอบนี้นะครับผมหลังจากที่จะเป็นอัปเดตหลัง Recode ไปแล้วเนี่ยตัวกราฟิกจะดูดีขึ้น interface จะดูง่ายขึ้นดูเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงดูดีขึ้นไหมเฮ้ยเพิ่งเห็นว่าตรงนี้อันนี้เพิ่มใหม่หรือเปล่าหรือว่าวันนั้นพี่เดไม่ได้เปิดดูไว้น้องๆมันจะมีระบบแชทแยกเป็นอกับ system ให้เชียเย่และนี่คือหน้าตาของโซนาเรีย Recode มา วันนี้แบบรีวิวแบบเร็วๆนะอันนี้คือหน้าตา interface ของเจ้าตัว Creature of Sonaria นะครับผม Recode ที่จะมาใหม่นะครับผมก็คือมันจะไม่ไปอยู่แบบเป็น list แบบอกันมีแต่ชื่อแล้วตอนนี้มันมาเห็นชัดง่ายขึ้นอยู่ตรงนี้แหละครับน้องๆจ๋า หน้าตา edit โอ้โหดูพวกคุณใครที่ชอบสายแต่งทรงแต่งสีนะพี่บอกเลยตอนนี้พวกคุณอาจจะถูกใจมากขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมดูมัน custom ได้แม้กระทั่งชิ้นส่วนตรงนี้ custom สีได้อ่ะพี่ลองชิ้นส่วนให้ดูเอามา custom สีดูดิมันกระทั่งแมทเศษเสี้ยวตรงนี้มันก็ custom แบบเป็นจุดได้นะฮะถ้าสมมติแบบเฮ้ยผมไม่อยาก advance ขนาดนั้นเอาแบบธรรมดาได้ไหมพี่เนี่ยก็ได้เหมือนกันครับน้องจ๋าเนี่ยได้เหมือนกันครับ อ่ะไปวันนี้ขออนุญาตไปลองเล่นกันเลยดีกว่าไฮสวัสดีนายเอามาถึงมันก็กัดเลยว่ะเฮ้ยเลื้อนยังวะมาถึงก็เลื้อนเลยเฮ้ยยังไงโอ้โหแล้วดูเอฟเฟกต์บัตรน้องๆโอ้โหกลัวไหลหนีติดแดงแน่นอนไหลติดแดงไหลติดแดงเอาบ้าล่ะเอาบ้าเอาบ้าล่ะเอาบ้าอ๋อ นะเมื่อกี้ก็ทดลองให้ดูแล้วนะครับผมเอฟเฟกต์เวลาถ้าสมมติเราโดนกัดนะครับผมหรือเรากัดใครนะฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยน้องๆโอ้โหน่ากลัวอ่ะพี่เดฟจะปิดอันนี้แล้วกันนะ blood effect นะครับผมเพราะว่าเวลาเราตอนเรา fight หรือตอนเรา PVP กับเขาเนี่ยรู้สึกว่าเจ้าตัวน้ำแดงเนี่ยมันจะเลอะเยอะเกินไปเอาละว่าดีนายชื่ออะไรเหรอไฮโหลนายคงเป็นมิตรกับเรานายคงไม่เลื้อนใส่เราหรอกใช่ไหมทุกคนมีคนบอกว่าพี่เดฟครับให้ลองไปแบบว่าหาอาหารกินดูหน่อยได้ไหมได้ อ่ะตอนนี้พี่เดฟเปิด minimap มาเลยเว้ยน้องๆทุกคนถ้าที่พี่เดฟเดินตรงไปข้างหน้าอีกมันจะมีอาหารเพราะฉะนั้นพี่เดฟจะเดินตรงไปสรุปตัวน้องตัวนี้ไม่ใช่ตัวธาตุน้ำหรอกเหรอมันคือตัวธาตุบกที่ลงน้ำได้เฉยๆสินะโอเคได้ ฮัลโหล นี่ไง อาหารของเราอยู่ตรงนี้อ้าวกดก่อนเงียบ เฮ้ย what the fuck ได้ยินเสียงอะไรป่ะทุกคน พี่ว่าเหมือนไม่มีเสียงนั่นไงกูว่าแล้ว Blood Moon ทุกคนครับตอนนี้ภัยพิบัติพระจันทร์สีเลือดตอนนี้จะบวกสถานะ stamina regen บวก 25% โอ้แล้วก็บวกหลอด stamina อีก 25% Welcome to ทางเรือนเฮ้ยมาเด้อเย้ ฉันจะตามรอยเหยื่อตอนนี้ Blood Moon พระจันทร์สีเลือด <laughs> ที่เจ้าอยู่ไหนตอนนี้ฉันอยู่กับหอยฉันอยากออกรอฉันอยากออกรอจริงๆไม่มีใครเลยกูว่าแม่งมีเขาก็เล่นไปตัวกินเนื้อเหมือนกันหมดอะพี่ว่าตอนนี้น้องๆสังเกตเห็นทางขวามือไหมน้องๆจ๋าเนี่ยเห็นขวามือไหมครับขวามือมันจะมีคำว่า desert ใช่ป่ะแล้วมันก็บอกว่าเป็นภารกิจอันนี้คือภารกิจตรงนี้พี่เดฟเคยบอกไว้ว่าสมมติเราอยู่โซนไหนมันก็จะมีภารกิจบอกให้นะครับผม ระบบใหม่ลาบตามากนะระบบใหม่ลาบตามากนะมันแปลว่าอะไรวะลาบตาคืออะไรวะนายเราขอกินน้ำบ้างจีนายมันกินยังไงวะเนี่ยนายอ๋อนี่ไงกด E เพื่อดิ้งงัดงัดงัดสรุปก็ต้องกดค้างนะตอนแรกพี่เดฟเคยบอกว่าไม่ต้องกดค้างแต่นี้มันกดค้างแล้วเอาเฮ้ยใครยิงอะไรมาวะน่ะเฮ้ยใครยิงอะไรมาใครยิงอะไรมาใจเย็นไอ้หนุ่มเอาเลยกูกลายร่างแล้วมาตอนนี้ฉันได้กลายเป็นมิจูตาแดง <laughs> ฉันจะออกล่าเหยื่อมีเหยื่อให้เราล่าไหมพวกเราไปออกล่าเหยื่อกันดีกว่าแต่ไม่เห็นมีใครเลยเฮ้ยตรงนี้คืออะไรวะเนี่ยไหนดูซิอ๋อนี่อาหารหอยก็กินได้ตรงนี้หอยกินได้เหมือนกันอ่ะหวัดดีนาย นายเป็นใครเหรอนายรู้จักกันหรือเปล่านายเรารู้จักกันไหมถ้านายไม่รู้จักฉันบอกเลยนะว่าฉันไล่ล่าแน่นอนลอง KOS ให้คุณดูสักหน่อยหนึ่งไหมไปพวกเราไปหน่อยไปหน่อยไป นี่คือการวิ่งของมันแล้วเหรอพี่ดำนี่คือการวิ่งของมันแล้วเหรอพี่ดำจริงนี่คือการวิ่งของมันแล้วจริงๆเหรอเฮ้ยลาด้วยนายตัวเมื่อกี้ไปไหนอ่ะนี่น้องๆอยู่นี่เฮ้ยเอาเลยบ้างพวกสนป่ะเนี่ยมันเล่นคนละตัวกับเราเว้ยน้องๆไปลอง KOS ให้ดูหน่อยลองมาชาวสายเลือดให้ดูหน่อยมา เอ๊ะ กัดไป นี่คือแอนิเมชันเวลากัดใหม่จะเป็นอย่างนี้ครับผมทุกคน ลองบอกให้ดูไอ้นายอย่ากัดพี่ดินายต้องกัดไอ้ตัวนี้นายกัดไอ้ตัวนี้ไอ้ O S O S H H ไอ้ เอา เฮ้ออันนี้ไม่ได้ปิดอันนี้ไม่โอ้เรียบร้อยโอ้โหนี่มันช่างสายเลื้อนจริงๆเลยพวกเราเฮ้เฮ้เฮ้ LevDuu ที่ไหนมีความเลื้อนที่นั่น <laughs> เนี่ยครับผมอันนี้เวลา fight นะครับผมตัวสังเกตเห็นไหมไอ้เจ้าตัวเลข damage อ่ะมันก็จะขึ้นเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับผมอ่ะอันนี้คือให้เห็นแล้วนะครับคือระบบที่มันมีเพิ่มเข้ามานะฮะคือน้องสามารถติดเชื้อโรคหรือน้องสามารถป่วยได้นะครับป่วยได้ในที่นี้สมมติน้องไปกินอาหารอะไรแปลกๆที่มันไม่ใช่อาหารเน่านะมันก็ติดสถานะป่วยได้นะครับซึ่งมันก็จะเพิ่มความหิว 20% เพิ่มความกระหาย 20% ลดค่า stamina regen ลดการรีเลือดอีก 20% โหพี่ว่าแม่งเวอร์วังมากพี่เดฟครับถ้าเข้ามาใน map ใหม่ตัวมันจะรีไหมครับถ้าเข้ามาใน map ใหม่ตัวมันจะรีไหมไอตัว recode ใช่ไหมคำตอบคือถูกต้องครับมันไม่ใช่เรียกว่ารีแต่คือมันจะเป็นอีก ID หนึ่งมันจะไม่ใช่ ID หลักเรา มันเหมือนอารมณ์แบบประมาณว่ามันจะเป็นอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งให้เราเป็นทดลองเล่นก่อนอ่ะให้เราเป็นทดลองเล่นก่อนแล้วพอวันที่เปิดจริงเขาก็จะโยโอนข้อมูลอ่ะที่เป็น ID หลักของที่เรามีตัวอะไรบ้างเขาก็จะโอนไปเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่เป็น recode ให้เลยอันนี้บอกก่อนนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเราลองเล่นตัวนี้ในเซิร์ฟธรรมดาดูไหมอ่ะเดี๋ยวลองไปเล่นตัวนี้ในเซิร์ฟธรรมดาดูด้วยนะครับผมมิจูชูมาหายังไงครับผมซื้อโค้ดไอที่เป็นที่ให้เข้าเซิร์ฟ beta ครับผมน้องๆจะได้เลยหรือหา trade ก็ได้ อะไรพวกกันเปล่าพวกกันเปล่าคุยก่อนพวกกันเปล่าพวกกันเปล่าพวกกันเปล่าเนี่ยพยักหัวทีนึงก่อนให้รู้พวกกันทำไมพยักกัดนะกูบอกก่อนเลย ไม่ใช่พวกกันกัดนะ กัดนะเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ็งเป็นใคร เอ็งเป็นใคร ไม่เอาก็ได้ไม่อยากสู้ช่วงนี้ตุยไปเยอะแล้วเหนื่อยใจกับการเล่นอ๋อโอเคคนไทยก็ไม่บอกเถอะเอ้ยเอาจริงสีมันสวยนะน้องดูดิดูสีตัวเต็มวัยดิเฮ้ยมันสีธรรมดามันก็สวยอยู่เว้ยโอ้โห แล้วแม่งสีเหมือนไอ้ตัวนี้เลยนะเหมือนไอ้เจ้าตัวเคอร์เลยว่ะเอ้ยพี่เพิ่งสังเกตว่าสีน้องเหมือนตัวเคอร์เลยเว้ยสีเหมือนตัวเคอร์เลยเหมือนมากเหมือนมากๆเพียงแค่ต่างกันอย่างน้อยมันทำให้เรารับรู้ไงว่าตัวนี้คือตัว beta test เท่านั้นดูราคาพารายังไงครับพี่เดฟไปดูจากในกลุ่มที่เขาซื้อขายกันไงแล้วพี่เดฟก็แบบเอ้ยจำราคาได้ก็ประมาณนี้ไอ้วันนี้คนไทยเปล่าโอ้โหตัวเบลเลอร์เลยนะตัวนั้นอ่ะไม่อยากยุ่งดีกว่าโอ้โหเชื่อนี่ก็ตัวเบลเลอร์เหมือนกันว้าวทำไมเขาเล่นน้องหน้ากันเยอะจังวะตอนเนี้ยทำไมทีอย่างนี้เล่นน้องหน้ากันเยอะจังเกิดอะไรขึ้นนะน้องๆจ๋าอ่ะพี่เดฟขออนุญาตลองโตไปเลยดีกว่ามาทุกคนโตไปเลยปะ LevDuu อยากเรือน อยากจะเรือนแล้วตอนเนี้ยจัดไปสิครับ LevDuu แล้วเฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรปะ เสียงอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นกันอ่ะข้างในอ่ะเกิดอะไรขึ้นกูว่าแล้ว งานหยาบ <laughs> มาถึงก็ภูเขาไฟระเบิดเลยเอวเอวเข้าก่อนเอวภูเขาไฟระเบิดตอนนี้ภูเขาไฟระเบิดมีหน้าล่ะอยู่ดีเพลงก็เปลี่ยนเขาบอกว่ามันตัวนี้มันหายตัวได้เอาลองกดดิแวบนี่มันหายตัวได้เว้ยน้องๆไอ้เจ้าตัวนี้มันเป็นทีเร็กพันปะการังที่สามารถดำน้ำก็ได้อยู่บนบกก็ได้แถมมันล่องหนไปสวบชาวบ้านเขาได้อีกด้วย <laughs> มีเหรอตัวนี้จะไม่ได้ถูกเรียกว่าสายเรือน <laughs> มันแน่นอนรอให้อุกกาบาตหยุดตกก่อนนะ เจอกันแน่นอนวันนี้ เราไม่มาเล่นหรอกเล่นเป็นตัวแบบเป็นมิตรกับชาวบ้านชาวช่องเขาใครมาเล่นกันไม่มี LevDuu จะพาไปบวกเองนายเอ้ยไอ้วันนี้นายคนไทยเปล่านายสีวินายสวยเหมือนกันเลยนายจ๋าสนใจเขาผวงไหมเฮ้ยเอาจริงนะพี่อยากจะรู้ว่าก่อนที่เราจะไปบวกเขาเนี่ยให้แน่ใจก่อนนะว่ามีชาวต่างชาติจริงๆนะไม่ใช่มีแก๊งเราอย่างเดียวนะเว้ยทุกคนเอาละไปยังพร้อมยังพร้อมยังมีหมดยัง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 สายโอตาไดโนเสาร์ด้วยเฮ้ยพวกเรา เห็นอะไรนั่นไหม มันเป็นชาวต่างชาติ เอาละ สงครามมันได้เริ่มแล้วเราจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าตัวนี้มันเวลาบวกมันจะเป็นอย่างไรมาพี่เดชใส่ตุ๊กตากัดแรงมา2ตัวครับน้องๆกัดแรงไม่สนลูกใครเอาละตัวแรกที่พี่เดชจะไฟก่อนเอ้ยโอ้โหตัวอะไรก็ไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้เอ้ยโอ้โหกัดเลยไล่กัดก่อนไล่กัดก่อนไล่กัดตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ตุยก่อนต้องเอาตัวเดียวต้องเอาตัวเดียวต้องเอาตัวเดียวเรียบร้อยตัวนี้ตุยนั่นไอตัวปะการังตัวนี้เว้ยไอตัวปะการังเนี่ยเฮ้ยเราไม่รู้จักกันหรอกแต่วันนี้ฉันอยากจะมาทดลองให้ดูโอ้ยโดน Warden เป่าหลับโอ้ย donate 2 บาทใครเข้าไม่รู้ donate ใครไม่รู้แต่ขอบคุณมากครับ donate โอ้ตอนนี้พี่เด็กกำลังบวกอยู่นะครับผมขอโทษด้วยครับผมขออยากลองบวกให้ดูก่อนครับน้องๆว่าเวลาตัวนี้มันกัดสู้กับชาวบ้านเขาเป็นยังไงเอาเว้ยโอ้โหกัดกับน้องหน้าเลยคนไทยป่าวะเนี่ยไอ้ยน้องหน้านี่คนไทยป่าวะไม่รู้แต่พี่กัดเอาให้ตุยแล้วกันเอาไว้เอาไว้เอาให้ดูน้องปะการังจะเป็นยังไง
พี่จะล่อฆ่าคนเลยหรอสงสารเขาบ้างนะ 55
ดุยโอ้ยเหลือปะการังชมพูไปยังหมดยังหมดยังนี่แม่งแห่งการเลื้อนจริงๆเลยเฮ้ยมีมอสมีช้างแมมมอสอยู่นี่อ้าวเฮ้ยตรงนู้นคนไทยป่าวะเฮ้ยถ้าเขาไม่หมอบเราใส่เลยนะเอาว่าไอ้เจ้าดาบปักหัวโอ้โหตอนนี้แม่งแหลกเหลือเกินรู้สึกในเซิร์ฟแม่งเยอะเซิร์ฟแม่งเยอะแม่งแก๊งมาเฟียชัดๆเฮ้ย tier 5มาสู้หน่อยผมแค่ tier 3เองมาสู้หน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโดนแองเจลิสเป่าดับเพื่อนเป่าพี่ดับด้วยเพื่อนจ๋า โอ้เพื่อนอย่าเป่าพี่หลับโอ้แม่งไอแองเจลิสวอร์เดนแม่งเอ้ย แองเจลิสวอร์เดนแม่งเป่าหลับบ่อยมาก โคตรเสียจังหวะบอกเลยอุ้ยเชี่ยติดสถานะโอ้โหชิบหายแล้วกูตุยไหมพี่จะตุยไหมจะตุยหรือเปล่าอ๋อพี่ลองหนหนีก่อนละกูลองหนหนีก่อนละตอนนี้ติดสถานะเยอะมากพี่ไหมฮิว thank you ครับโอ้โหมีหน่วยแพทย์ support มีหน่วยแพทย์ support อ๋ออ๋อมืดมืดมืดหน้ามืดหน้ามืดอู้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 เอาหมอฮิวอยู่หมอยังฮิวอยู่หมอยังฮิวอยู่หมอฮิวอ่ะลองหนหนีก่อนลองหนหนีรอดปะวะรอดเห็นหนีรอดอยู่ปะวะเอาเว้ยไปบวกเข้ามาอีกรอบนึงไปบวกเข้ามาอีกรอบนึงอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ดีมันยังอยู่ดีมันยังอยู่ดีสวัสดีครับผมฮัลโหลกลับมาครับมาต้องฟังก็เอ้ยมันฆ่าพี่มันฆ่าพี่ไอ้หนุ่มมันฆ่าพี่มันฆ่าพี่เอาละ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 ครับเอาละครับเอาละครับเอาไว้เอาไว้กัดแรงนะกัดแรงนะต่างคนต่างกัดแรงเหมือนกันนะเอาเว้ยตุยแล้วป่ะน่ะ ตุยป่ะวะหรือว่ามันบั๊กวะ ตุยป่ะวะเย้ แค่นี้ก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายไอ้ไอ้ห่วงแต่ส่งนาฬิกาคนดูโอ้โหกูโดนปูแดกกูโดนปูแดกแน่นอนแตกไปแล้วกูแตกไปแล้วลงน้ำหนีแล้ว ทุกคนพี่โดนปูไล่ไอ้ห่วงแต่คนดูคุยกับคนดูแม่งปูมาจากไหนไม่รู้ทุกคนปีนลงล่างแล้วหนีลงล่างแล้วหนีลงล่างแล้วเฮียอยู่ไม่ได้แล้วข้างบนไอ้เฮียอย่าโดนอีกทีอย่าโดนอีกทีนั่นไอ้เฮียกูโดนกัดแล้วกูโดนกัดแล้วชิบหายแล้วหิวไม่อยู่หิวไม่อยู่ ทำกรรมใดไว้ กรรมนั้นย่อมส่งผลเสมอ ไปละน้อง Mijusuima พี่เดฟ ไปเจอกันทุกคนครับขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่ครับผมวันนี้นอนหลับฝันดีสวีดัสครับ